คนไม่ห้ามครับห้ามนำมาใช้กับระบบมาตรฐานใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นมูลต่างๆต้องทำไงครับ ต้องไปหมักก่อน ให้มันเสร็จสมบูรณ์แล้วไปใส่ ตอนบ่าย สมมตินะ เลี้ยงผัดกะเพราครับ
ถ้าเป็นลงแล้ววางได้เลย
สมมตินะ แต่พี่ปัญญาหุงข้าวให้จานหนึ่ง แต่หมูกะเพราพริกอะไรนี่ยังไม่ผัดเลยเราจะกินได้ไหม อ้าวเราจะกินได้ไหมครับ เราก็กินไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ปรุงให้สุกยังไม่ได้ผัดยังไม่ได้เติมน้ำปลาน้ำตาล ก็เหมือนพืชเหมือนกันครับ ขี้วัวเอามาจากคอกเลยเรียกก่อนบอกว่าขี้วัวแห้งครับ ถูกไหม ก็ได้ไอ้ถุงที่ใส่ขี้วัวมาเนี่ย มันพุมันหลุดหมดแล้วอะ กองไว้นานเนี่ยเราไม่เรียกหมักวิธีการหมักคือต้องทำไงครับ